สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ มาครับ กินข้าวแลงครับพี่น้องครับ นี่ครับ กินข้าวแลงกันพี่น้อง บ่มีหยังหลายพี่น้องมื้อนี้ ต้มไก่ครับ ต้มไก่กินกับแจ่วครับ แจ่วซีฟู้ดครับพี่น้องครับ แล้วก็มีกุ้งดองนะครับ อื้อหือ เฮีย กุ้งดอง มันมีสองกล่องพี่น้อง แล้วก็มีปลาหมึกครับ มาครับ มากินนำกันพี่น้อง
มันไม่ใช่กุ้งสุกนะเนี่ย ที่จะไม่เอาออก
มาพี่น้องมา กินไก่มาเลยพี่น้อง หนังไก่ครับ น้ำจิ้มครับ ตำเองพี่น้อง อื้อหือ วันนี้อร่อยนะ น้ำจิ้มนะ ยังว่าได้ไหม ไก่ต้มนะครับ จิ้มซีฟู้ดนี่พี่น้อง ใส่มือเลยนะครับ กุ้งดองนะครับ กุ้งดองซีอิ๊วนะครับ มา มื้อนี้บ่มีหยังหลายเลยพี่น้อง มีส่ำนี้ล่ะข้าวแลง <coughs> ไข่ครับ ชิ้นใหญ่ๆ พี่น้อง บ่ต้องแปลกใจพี่น้องว่าเสียงหยัง เสียงแมวครับ แล่นกันให้วุ่นในห้อง พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์นำนะครับเด้อ สุผู้สุคนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นำนะครับ พี่น้องครับ นึกถึงตอนยังน้อยพี่น้อง กับข้าวมีแต่แจ่วปลาแดกพี่น้อง ต่างกับตอนนี้หลายพี่น้อง ผมว่าหลายคนอาจจะคิดเลยพี่น้อง ประมาณ 20-30 ปีที่แล้วเนาะ สุดยอดพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำพี่น้องครับ สุผู้สุคนนะครับเด้อ ฝากเข้าเบิ่งเข้าชมให้จบนำเนี่ยครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็สิจบคลิปส่ำนี้ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ ลาไปแล้วครับพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้านะครับเด้อ